สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะครับเนาะ อ่ะเอาบรรยากาศในการฟาดข้าว อ่าที่ผ่านมามาให้เบิ่งพี่น้อง การลงแขก การจ้างงาน ต้นทุนต่ำ เนี่ยบ่ต้องใส่รถเกี่ยว อันนี้จะประหยัดได้อยู่ แต่ว่ามันก็จะเปลืองไปอีกแนวหนึ่งในการหาลงแขกเนาะครับเนาะ การหาลงแขกนี่ก็ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำสินน้ำใจกันเล็กๆน้อยๆหั่นละพี่น้องเนาะครับเนาะ ในเมื่อหาเพิ่นแล้วเพิ่นมาซอยฟาดเข้าสมัยก่อนสมัยสมัยเก่าสมัยโบราณสมัยพ่อสมัยแม่เฮากะ ฟาดเข้าเบิดหั่นละ แต่ว่ามันจะใช้เวลาโดน เฮ็ดนาซุมื้อนี่ เฮ็ดนาซุมื้อนี่อาศัยเครื่องทุ่นแรงเนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวครึ่งมื้อก็แล้ว <laughs> เรียบร้อยสิบไร่นี่มื้อเดียวก็แล้ว บ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้เบิ่งติล่ะเนี่ย จำนวนคนก็ประมาณสามสิบคนในการหา ในการซอยเหลือลงแขกกันพี่น้องนี่แหละมันก็เป็นจังซั่นเนาะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งราคาข้าวกันต่อพี่น้อง ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปี อ่าเข้ามามื้อนี้ราคาคงที่เบิดสุทุกราคาเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าข้าวหยัง อ่ามาเบิ่งข้าวเปลือกเจ้า ซึ่งตอนนี้เป็นขาลงเพราะว่าต้อนรับในส่วนของข้าวนาปังออกมาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนครสวรรค์พี่น้องรับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย พิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย พิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน สุโขทัย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีข้าวแห้งเด้อพี่น้องนี่อันนี้ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวที่ออกมาใหม่นี่เป็นข้าวนาปังนี่ ราคาข้าวนาปังตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ไหนจะซื้อถูกหรือซื้อแพง นะครับนะข้าวนาปังแต่ว่าส่วนมากแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ขึ้นเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บางหม่องก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อยู่ อ่า ราคาข้าวนาปังเนาะครับเนาะ เอา เอฟ ซี อยู่จังหวัดไหนก็รายงานมาให้เบิ่งหน่อยเด้อ ข้าวเปลือกเจ้าเนาะครับเนาะ ข้าวสำหรับข้าวเปลือกเจ้านาปัง ข้าว ข้าว ข้าวเปลือกเจ้านาปังหั่นละเนาะครับเนาะ ข้าวนาปังออกแล้ว อันนี้ที่รายงานตอนนี้ก็คือข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับเนาะ ความข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน บ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเบิ่งต่อจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ปราจีน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อ อันนี้ข้าวเปลือกเจ้านาปีเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นข้าวนาปังเด้อครับเด้อ อ่า เพราะว่า เอฟ ซี จะงงอยู่ว่าข้าวนาปังหรือข้าวนาปีเนี่ยเนี่ยจะแยกแยะกันให้ออกเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้าวนาปังอย่างที่พ่อใหญ่กานต์รายงานไปแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ขนาดข้าวแห้งยังราคานี่เนาะครับเนาะ ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังราคานี่ ข้าวนาปังก็ต้องถูกกว่านี้ละ อ่า หมื่นห้าร้อย หมื่นเจ็ดร้อย หมื่นแปดร้อย นี่แหละเนาะครับเนาะ มาเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้า สุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นครศรี นครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย มหาสารคามนี่ก็ถือว่า อ่า ครองแชมป์ในการรับซื้อข้าวเปลือกเนาะครับเนาะ ข้าวหอมมะลิร้อยห้า จะฮอด หมื่นหกพัน แล้วเด้อพี่น้อง ยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท อำนาจก็ตามมาติดๆกับมหาสารคามเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งต่อพี่น้อง จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อันนี้ขึ้นตั้งแต่วันศุกร์พุ่นละ ราคาข้าวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ยังคงที่อยู่ อ่า ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้า ทุกจังหวัดคงที่เบิด สกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย หนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน มุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทีนี้ไปเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลาง ราคาคงที่มาเข้ามาเดือนที่สองล่ะ คงที่อยู่ นครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ไปเบิ่งข้าวเปลือกปทุมธานีซึ่งเป็นข้าวที่ ราคาขยับขึ้นมาสูงอยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ข้าวเปลือกปทุมธานีหน้าปังก็กำลังออกเด้อนี่อีกจังน้อยนี่ออกล่ะ ลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าพัน อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน นครนายก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่ะมาเบิ่งข้าวเปลือก เหนียวเมล็ดยาวข้าวขอของหกเข้ากินแซ่บกินหวานกินนัว อ่ะราคารับซื้อเริ่มต้นขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปีนี้ราคาข้าวบ่ค่อยขึ้นเท่าใดเนาะข้าวเหนียว ปีกาย หมื่นสี่ หมื่นห้า อยู่เด้ อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน หนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ไปเบิ่งข้าวเปลือกเหนียวเม็ดแคระหน้าปี จังหวัดอุดร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย นครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน จังหวัดเลย เก้าพันห้าร้อย อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถ้วน เข้า ราคาเข้านี่พี่น้องพยากรณ์ว่า มันจะคงที่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยราคาเข้าเริ่มคงที่ละ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ได้รับบิลในส่วนของใบชำระหนี้ของธกสว่าซั่นเพิ่นว่าเออเอามาแจกจ่ายกันบ่นี่เอามาแจกจ่ายกันแล้วเนาะครับเนาะเริ่มทยอยเอามาแจกจ่าย อ่าให้เกษตรกรผู้กู้หนี้ยืมสินของธนาคารรัฐ ธกส ธนาคารเกษตรและสหกรณ์ ให้เริ่มไป อ่าชำระหนี้กันได้แล้วเนาะครับเนาะ อ่าทยอยกันไปฮอดเดือนมีนาพุ่นละจะหมดสัญญาตอนนี้บินออกมาก่อนแล้วหนึ่งเดือน อ่าบ่บ่ฮอดหนึ่งเดือนล็อกนี่ปลายเดือนแล้วเนาะตอนนี้กลางเดือนมีเอ่อกุมภาละปลายเดือนละ เพราะฉะนั้นก็เป็นหนี้ก็ไปใช้หนี้เด้อเหลือเท่าใดขาดเท่าใดก็ บ่มีเกิน ก็ไปขอจ่ายแต่ดอกก่อนพี่น้องเนาะครับเนาะถ้าบ่มีจ่ายดอกก็ไปผ่อนปลนเพิ่นไปขอไปเว้ากับเพิ่นซะก่อนให้เพิ่นได้พบหน้าได้พบเว้าจากันซะก่อนว่าจะหาวิธี อ่าทางออกร่วมกันแบบแนวใดเนาะครับเนาะ ก็ว่ากันไป อ่าก็ว่ากันไปหั่นละ อ่าอย่าไปปล่อยให้เพิ่นมายึด หน้ายึดหยังก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเป็นที่ทำกินเฮาเนาะครับเนาะ ตอนนี้เฮาก็เอา เอาที่เอาทางไปไปเข้าธกสแล้วก็เหมือนกับเฮาไปเช่าที่เพิ่นนั่นล่ะ อ่าไปเช่าที่ธกสเฮ็ดนากิน อ่า พอได้เงินไปจ่ายดอกให้เพิ่นบัดนี้อ่า อ่ะก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ราคาข้าวก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง อ่าราคาข้าวมันเป็นสินค้าควบคุมในส่วนของในภายในประเทศเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ จะราคาสูงเกินก็กระทบผู้บริโภคก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าควบคุมก็ต้องอ่ามีทิศทางขึ้นทิศทางลงหั่นละ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ